โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้กลับมาอยู่เกม Call of Duty อีกเช่นเคยครับผม เสียงเป็นไร เหมือนจะง่วง โอเคครับผม วันนี้เรามากับปืนกระบอกที่ 2 ของ Season Pass นะครับผม นั่นก็คือปืน SKS นะครับผม โอ้เย่ในสุดผมก็เล่นปืนแม่งเวลตันทันที อยู่ไหนวะ นี่ครับผม ส่วนบิวที่ผมเล่นก็จะเป็นบิวนี้เลยครับผม SKS โอ้แม็กมาเลฟงเลเฟิลอะไรเขาไม่ส่งไม่ซุ่มกันเขาวิ่งยิงนี่ครับผมบิวที่ผมเล่นก็จะเป็นบิวนี้เลยครับผมบิววิ่งยิงนั่นเองครับผมนี่โห แล้วเหลือๆแล้ว damage แล้วเหลือครับผมสำหรับบิวนี้ ใส่จุกไปนะครับผมชอบอะที่ใส่จุกไม่ใช่อะไรครับผมเสียงเวลาใส่จุกแม่งโคตรเสียงแม่งฟังลื่นหูมากเลย คือแบบผมชอบไงเสียงเวลามันใส่จุกอะ เสียงมันแบบมันแปลกดีอะเลยใส่แค่นั้นเองครับผม โอเคบิวที่ผมเล่นก็จะมีบิวนี้ครับผมแล้วก็ มันก็มีอยู่แค่บิวนี้ปะวะ ถ้าเกิดจะให้เปลี่ยนบิวมันก็มีไม่กี่อย่างผมเดี๋ยวก็แค่ใส่ scope ไปหรือไม่ก็ลองเปลี่ยนท้ายครับผมเนี่ย โอเคครับผมจะมาลองเล่นบิวนี้ครับผม เดี๋ยวก็อีกเกมนึงก็จะลองเปลี่ยนดูครับผมเอาจะเป็นไงไปดูในเกมครับผม โอเคครับ พอมาสู่แมตช์นี้ map นี้แม่งโคตรแสบตาเลยเฮีย จุดเดี๋ยวเนี่ยวันนี้ผมวิ่งมาตรงนี้ก่อนเลยจุดหากิน จุดประจำผมจะโดนแฟด เอากดผิด โอ้โหโดนแฟดไอสัตว์เอ้ย ขอโทษครับอินไปนิด
Enemy at the buses.
ก็แอบจังเลย เอ้า what แล้วมึงวะ
Friendly UAV online.
Enemy near Main Street.
Friendly airstrike on the way.
ใครวะ ยิงแล้ววะน่ะ โอ้โหโอ้โห มันโอ้โห
Enemy at the buses.
มึงยิงอะไรมึงไม่ได้ช่วยเลยเลยกูรำคาญเสียงมากเลย ไม่ไหนหมดอ่ะ
Enemy at the scaffold.
ไปข้างบน
Enemy personal radar online. Halfway there, keep fighting. Enemy care package in. Allied cluster strike inbound.
Enemy near Main Street.
What?
UAV ready for deployment.
โอ้เฮ้ยยกเล็งไม่ทันวิ่งอยู่
Copy. UAV beginning flyover.
Enemy precision airstrike inbound.
Enemy at the shop.
Is out of fuel. Returning to
No.
Radar online.
Enemy at the buses.
Enemy care package inbound.
ที่ตก ไอเวน
Enemy near Main Street.
อะไรวะ
Enemy at the scaffold.
ออกมาอีหนู โอเคโอเคโอเค เต็มที่เลยพี่เต็มที่เลย
Enemy at the shop.
ต้องตามนี่วะ
Friendly precision airstrike on the enemy cluster strike incoming.
โอ้เฮือ ตายแล้วเว้ย โอ้โหมึงอะแพ้แล้ว บิงแต่ละเต็ปกูเพิ่งเคย ใช้ฟรีอัปเกรด
Enemy at the scaffold.
แทบไม่ค่อยได้ใช้เลย อ้าว ก็มึงยิงเลย เย้เป็นคนเก็บสุดท้าย นะเว้ยโอ้โห ปิง 100ไอ
Good work.
สัตว์
Winning is good for business.
โอเคผมเดี๋ยวตัดไป ต่อไปอยากจะเล่นบิลคลาสสิกกูคิดได้ตะกี้เลย ตัดเลยแล้วกัน
Match.
และเราก็มาอยู่กับบิลคลาสสิก
Jackal, let's hunt.
ผมเอาจุกออกแล้ว เนี่ยถ้าไม่มีจุกมันจะเสียงยิงเงี้ย
I'm reloading.
ผมว่ามีจุกแล้วมันฟังแล้วมันลื่นหูดีอะแต่ว่าเนี่ยเมื่อกี้ map เมื่อกี้ใส่จุกกับ map นี้ถอดแล้วกัน โอเค แล้วผมเอา scope มา
Taking the lead.
เราต้องใช้ระยะสูบเขาผมเชื่อว่ามันจะมีคนโผล่เข้ามาภายใน3ภายใน2ภายใน1 1 1 1แล้วมันก็ผมก็ยิงมันไม่ตาย แล้วเขาก็ตาย เราต้องค่อยๆใจเย็นๆแล้วมึงก็สโมกบังกูสุดยอดไปเลยเพื่อน โอเคมันยิงได้ โอเคเราจะค่อยๆ โอเคหนีหนีหนี เราจะค่อยซุ่มอย่างช้าๆ เราต้องค่อยใจเย็นๆ ไม่ไหวละ กูมี โอ้ยหนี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 
Using thermite!
No! อย่ายุ่งกู
I'm reloading!
What the fuck? โอเคเราจะไปเป็น sniper ต่อครับผม จุดที่ดีสุดใน map นี้ก็คือในถ้ำครับผมมันดักยิงง่ายเลยแล้วก็โดนเขาดักยิงง่ายเหมือนกัน โอเคเราจะไปในถ้ำกัน โอเคผมเราต้องค่อยๆไปอย่างซึมช้าๆกูไปพกไป มีคนดักกูไปเนี่ย ไง มาดิ อ้อมแน่เลยอ้อมมายิงกูแน่ แน่
Tossing a stun.
นี่โอเด
Enemy at the cave entrance.
กูมีเธอไหมนะมึงเข้ามาใกล้กู ว่างใส่หน้าเลยนะ ได้
Enemy personal radar in.
เมื่อกี้ เสียงปืน เพื่อนทำให้ไม่ได้ยินเสียงคนตีนเลย
Friendly UAV online.
โดนปืนอีกแล้ว
Enemy care package inbound. You've lost the lead.
ยิงกูมึงยิงกูยิงกูกูจำได้ ตายซะเถอะ เร็วกูจะเป็นหนทางสู่ sniper rifle เนี่ยโอ้โหเอ้ย
Enemy at the
โอ้โห
Control.
การเป็น sniper ที่ดีนะเราต้องคุมกัน
Enemy at the cave entrance.
UAV ready.
Yeah, boy.
อะไรของมึงวะ ทำไมกูไม่เห็นเชีย
Enemy UAV overhead.
ค่อยๆคึงไป
Enemy at the fob.
โดนหล่อยแน่เลยนะความรู้สึกแบบเสียวตูดมากเลยตอนนี้ ย้ายฝั่งครับผม
This is Falcon 3-0.
การเป็นสไนเปอร์ที่เน็ต sniper
Good copy. UAV beginning flyover.
พ่อม ที่ดีแล้วเราต้องค่อยๆย้ายฝั่งค่อยๆคึงเข้าไป คึงเข้าไปออกมาดิ คึงเข้าไป
Halfway there. Keep fighting.
พอกูเลี้ยงข้างบนไว้ข้างล่างก็จะออกอย่าดูนะ3 4จริง ค่อยๆคึงเข้าไป ย้ายตำแหน่งครับผม เราต้องอย่าเปิดเผยตำแหน่งให้ ศัตรู รู้
UAV is out of fuel. Returning to resupply.
Enemy at the barrel.
โอ้ยิงไม่ทัน ต้องค่อยๆซึมเข้าไป เฮ้ยสวัสดีเพื่อน <laughs> โอ้โหที่เคยเล่นสเต็ปไอสัตว์กูก็ว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไอ้บ้าเอ้ย
Enemy at the fob.
mission fail ใส่เอฟเฟกต์มา
Mission failed. We'll get them next time.
โอ้มันเกิดฝั่งนู้นกันเมื่อกี้เห็นนะแป๊บๆเสียวว่ะ มันด้วย
Enemy at the drug yard.
การเป็น sniper ที่ดีนั้นต้องใจเย็นๆ What the fuck? โอเคผมเมื่อกี้ไม่ต้องพูดถึงมัน เฮ้ย ตกใจ โอเคผม การเป็น sniper ที่ดีนั้น ต้องหาจุด
Enemy sentry gun active.
เหมาะ
Enemy at the cave entrance.
อย่างเช่นตรงนี้ เราก็คอยหาเหยื่อ ฮัลโหล ฮัลโหล วัตตา แล้ว ทำไมมึงออกไปยิงกูสบายกูโอเคโอเคโอเค ช่างมันเราต้องเป็น sniper ดีเอ้ยใครยิงเพื่อนผมว่าผม
Enemy at the rug shop.
ต้องมีคน ผู้ก่อเหตุต้องอยู่แถวนี้ครับผม
Friendly care package on the way.
ว้าวว้าวว้าว what the fuck ยิงปืนนัดไม่ใช่นัดเดียวดิยิงปืนแม็กเดียวมาตายซ้ำตัว เฮ้ย หลังมีคนครับผม เราต้องค่อยๆคึงอย่างช้าๆแล้วก็หาศัตรู โอ้ยไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยฝุ่นไอ้เหี้ยที่แถวกรุงเทพแถวนี้ฝุ่น PM ก็หนานะมึงจะ
Enemy care package inbound.
สร้างบายฟอร์สอีก เราต้องค่อยๆคึงอย่างช้าๆผมตอนนี้เสียงเราศัตรูได้ยินไหมครับผมเพราะตอนนี้ศัตรูได้เสกฝุ่น PM ขึ้นมา นี่นะ เพิ่ม UAV
UAV ready.
This is Falcon 3-0.
ฝั่งนู้นมี
Good copy. UAV beginning flyover.
Enemy personal radar in the air.
โอ้ การจะเป็น sniper ดีๆนั้น เราต้องรู้จักคำนี้ครับผมคำว่าแคมป์ยังไงเล่า
Enemy counter UAV online.
Enemy at the destroyed building.
We're crushing them. Stay with it.
UAV is out of fuel.
นายรู้จักคำนี้ไหม
Returning to resupply.
คำว่าแคมป์ เออคำว่าแคมป์ยังไงล่ะ จบแล้วไอ้หนูแบบเนี้ยมี sniper อันดับหนึ่งอยู่ยังไงล่ะ
Enemy at the cave entrance.
ไม่ใช่กูนะ สุดท้ายต้องคนปิดงานผมเพื่อความเท่ ย่า อ้าว เฮ้ย ฮ่าฮ่าคนหลอกเรียกว่าหลอกซื้อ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 
Don't deal in fair fight. A win is a win.
และเพลงเราเกมมันต้องเป็นของผมแน่นอน นี่ยังไงล่ะ ค่อยๆยุ่ม ค่อยๆยุ่มบ้าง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 
Easy.
แล้วเป็นยังไงกันบ้างเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเสียงนี้โอเคโอเค โอเคครับผมแล้วเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิป SKS คลิปนี้ผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ผมคงต้องขอตัวกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ